พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ พระราชทานไว้ให้กับประชาชนชาวไทยนั่นเอง อ่าโอเค learn on words remember นะคะก็คือ uh, I want you to remember these words uh, as you as in, uh, as you as impossible uh remember these words okay as you as possible ก็คือเท่าที่จะสามารถทำได้นะคะ vocabularies อ่ะ repeat after me economy
Economy.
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 philosophy
Philosophy.
philosophy
Philosophy.
philosophy
Philosophy.
อ่ะอันนี้ไม่ได้ยากเกินนะคะ ถ้าเราถ้าเราฝึก theory
Theory.
theory
Theory.
conduct
Conduct.
conduct
Conduct.
populace
Populate.
populace
Populate.
okay economy you know what it mean economy economy
Economy.
what does it mean Sufficiency economy economy what does that mean Yes เศรษฐกิจผ่านมาแล้วไงคะเมื่อกี้ sufficiency economy philosophy philosophy ก็คือหลักปรัชญา philosophy theory new theory theory what does it mean theory ทฤษฎีอ่าเก่งมากจำได้ conduct conduct
Conduct.
conduct is means ความประพฤตินะ good conduct ก็คือความประพฤติที่ดี bad conduct ความประพฤติที่ไม่ดี populace populace um, have the same meaning right people people what does that mean people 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 Thai people populace mean ประชาชนนะเมื่อกี้นะคะก็แปลไปแล้ว people okay take a note this right now Write it in your notebook.
จะเห็นว่าคำศัพท์เนี่ยค่อนข้างยากแต่จริงๆแล้วครูว่าถ้าเราฝึกนะคะฝึกที่จะออกเสียงแล้วก็ เขียนบันทึกลงไปนะคะก็ไปฝึกอ่านครูว่า เราก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วเราก็จะได้รู้คำศัพท์ที่ สูงขึ้น นะคะ Okay, try pronouncing the first verse. นะคะลองสิคะ the first verse it is What is the first verse pronounce is อ่าเราออกเสียงพร้อมกันค่ะคำแรก
Economy.
Yes, economy. What does it mean, economy? เศรษฐกิจเห็นไหมคะไม่ยากเลย economy นะคะ Next one. Phil Yes, philosophy. Repeat me, philosophy. Philosophy. อ่าเนี่ยเวลาเรียนชั้นโตๆก็จะมีวิชานี้วิชาปรัชญาวิชา philosophy นะคะ คำนี้ล่ะคะ Theory, that's right, theory ก็คือทฤษฎีคำนี้ล่ะคะ Conduct, yes, conduct ก็คือความประพฤติ And the last one, populace. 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 โอเค populace นะคะ ก็ประชาชนอ่าผ่านได้ยังคะ ผ่านนะ ไปได้ยังคะ อ่าโอเค อ่า next word, student, repeat after me. Stop writing. Principle. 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 อ่าอ้าปากออกเสียงเต็มเสียง principle. โอเค principle. Bestow. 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 Appropriate. Appropriate.
Peasant, peasant. Allocate, allocate นะอย่าผมบันทึกนะคะ ออกเสียงไม่ได้นะ ratio, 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 ratio อ่าพอออกเสียงดังๆ ไวๆเนี่ย เราได้ยินแค่ ratio, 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 ratio. Acre, acre. Okay, the first word, principle, it means อ่าโอเค take note the first word, principle เป็น noun นะคะ ในวงเล็บนี่คือบอกว่าเป็นคำนาม แปลว่าหลักปฏิบัติอ่า principle หลักปฏิบัติ Bestow เป็นอะไรคะ bestow เป็น verb แปลว่าให้คำนี้เป็นภาษาทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในภาษาหนังสือเลย แต่ถ้าเป็นภาษาที่เราพูดกันปกติเราใช้คำว่า give จำได้ไหมคะ give นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาหนังสือเนี่ยที่เป็นภาษาเขียนภาษาทางการที่เขาใช้ศัพท์สูงขึ้นเขาจะ bestow appropriate appropriate นี่เป็นคำ adjective แปลว่าเหมาะสมนะคะ อย่างเช่นครูบอกว่า appropriate conduct เมื่อกี้ความประพฤติใช่ไหม appropriate conduct คือความประพฤติที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ หรือ appropriate clothing เสื้อผ้าการแต่งกายที่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะหรือ appropriate manner กริยาที่เหมาะสมอย่างเงี้ย peasant, peasant, peasant ตัวนี้เป็น noun peasant แปลว่าชาวชนบทนะคะหรือแปลว่าชาวนาชาวไร่อะไรก็ได้ ชาวชนบท peasant allocate allocate เป็น verb แปลว่าจัดสรร allocate นะคะจัดสรรแบ่งนะคะเหมือนกับคำว่า divide นะ allocate ratio ratio แปลว่าอัตราส่วนเป็นคำนามอัตราส่วน acre acre เป็นหน่วยวัดเนื้อที่นะคะถ้าต่างประเทศเขาไม่ใช้คำว่าไร่ แต่บ้านเราจะใช้คำว่าไร่ แต่ของเขาจะใช้ acre ฉะนั้นหนึ่ง acre มีค่าเท่ากับ สอง ไร่ครึ่ง ก็คือ สองจุดห้า ไร่ก็คือ สอง ไร่ครึ่งนะคะนั้นสอง acre ก็คือ ห้า ไร่นั่นเองนะห้าไร่ดังนั้นอันนี้ก็เป็นความรู้ทั่วไปนะคะอ่าเวลาบันทึกก็ลองออกเสียงไปด้วย principle bestow โอเค sorry bestow bestow appropriate appropriate peasant peasant allocate allocate ratio ratio acre acre อืมนักเรียนเห็นว่าถ้าเราฝึกพูดออกเสียงเนี่ยลิ้นเราจะไปได้คล่องขึ้น ใช่ไหมคะ ถ้าพูดบ่อยๆมันจะไปค่อยคล่องขึ้นนะคะคำแปลเราอาจจะต้องใช้เวลาในการจำนะแต่ตัวหนังสือเนี่ยนะคะถึงเราจะแปลไม่ได้เนี่ยถ้านักเรียนเราเรียนเทียบเสียงอักษรมาแล้ว นักเรียนต้องอ่านได้นะ P พอพานเห็นไหมคะ R รอเรือเห็นไหม I สระอี N นอหนูเนี่ย prince นะ C ก็ซอโซ่ I สระอีนะคะนะ P L E นี่ออกเสียง pearl นะคะ principle มันก็จะได้ตามตัวโดยที่เราไม่ต้องแปล อ่ะตอนนี้จดบันทึกเรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยครับ
ไหนลองคำที่หนึ่งจำจำได้ไหม อะไรคะ principle yes next one
Bestow.
bestow
Bestow.
bestow
Bestow. Appropriate.
appropriate very good appropriate คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ใช้ได้ทั่วไปเลยนะ appropriate next one patient yes allocate
Allocate.
allocate
Allocate.
ratio
Ratio.
ratio
Ratio.
อ่า acre นะคะ acre นะนั้น แน่นอนถ้านักเรียนไปอ่านทวนซ้ำๆเนี่ยต้องอ่านได้แน่นอน ผ่านได้ยังคะอ่าเดี๋ยวลองเราเอาคำเอา keyword ตรงนี้ไปลองอ่านเนื้อเรื่องกันดูว่าอ่านแล้วจะเข้าใจไหม เรียบร้อยนะคะ โอเค let's move ไปได้ยังอ่านได้ยังคะ มีใครยังไม่เสร็จบ้างเอ่ยอ่ะโอเค let's move next word orchard
Orchard.
orchard
Orchard.
plantation plantation
Plantation.
dwelling
The valley.
dwelling
The valley.
นะ orchard คำนี้ต้องจำเลยสวนผลไม้นะคะ บ้านเรามีเยอะแยะเลย orchard นะคะ orchard อันนี้เป็นคำต้องต้องเรียน อันนี้ไม่ใช่คำที่ยากเกินไปนะคะ เป็นคำที่น่าน่าจะรู้ไว้ orchard plantation plantation ก็คือไร่ ถ้าเราปลูกพวกสับปะรดปลูกพวกอ้อยเราก็จะเรียกว่าไร่ใช่ไหมแต่ถ้าปลูก เงาะทุเรียนเราก็เรียกว่าสวนใช่ไหมปลูกมะม่วงเงี้ยนะงั้น plantation กับ orchard มันก็จะมีความต่างในพืชผลที่ปลูก ปลูกลงไปอ่ะนักเรียนแก้ไขนิดนึง plantation ตรงนี้เป็น noun หรือ verb noun นะคะเป็น noun ไม่ใช่ verb เป็น noun อ่ะ ส่วน dwelling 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 คือที่อยู่อาศัย นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเรียกว่า dwelling ถ้าเราอยู่อาศัยนะคะ dwelling นะคะ a vegetable a vegetable garden vegetable garden ก็คือ สวนครัว ถ้าเราไม่เรียก vegetable garden เราจะเรียกว่า kitchen garden ก็ได้ ตรงตัวเลย kitchen garden kitchen garden หรือ vegetable garden นะใช้ได้สองตัวนะคะ vegetable garden หรือ kitchen garden หรือบางทีเขาก็เรียกว่า veggie garden นะคะ ก็ได้หลายอย่างคำว่าสวนครัวก็คือสวน พวกผักที่ปลูกง่ายๆที่เราปลูกไว้หลังบ้านสำหรับ นำผลผลิตเอามาประกอบอาหารน่ะนะนั่นแหละเรียกว่าสวนครัวฉะนั้นผักที่อยู่ในสวนครัวก็อย่างเช่นตะไคร้โหระพาพริกมะเขือพวกนี้นะคะนะ vegetable garden หรือ kitchen garden หรือ veggie garden ก็ได้คำใดคำหนึ่ง อ่ะเราออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ orchard
Orchard.
plantation
Plantation.
dwelling
Dwelling.
a vegetable garden โอเคนะอันนี้เป็นคำง่ายๆ vegetable ผัก garden สวนพอมาเป็น vegetable garden เป็นสวนครัว นะ อ่ะวันนี้คำศัพท์ค่อนข้างเยอะนะไปดู นี้ลองมาดูเฉยๆว่า what is sufficiency economy อะไรคือเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร อ่ะไหนลองดูว่าอ่านได้ไหม